วันนี้เราจะไปดู NBA Player ที่แอบซ่อนตัวเข้าไปเล่นกับผู้เล่นทั่วไปครับเพื่อนๆ ซึ่ง NBA Player คนนั้นก็มีชื่อว่าโจจอห์นสันนั่นเองครับ เขาคนนี้ถือว่าเป็น NBA Legend หรือว่าตำนานของวงการ NBA เลยนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้จักเขานะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้เล่นแล้วนะเขาก็เกษียณไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำความรู้จักเขาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคาเมโลแอนโทนีนะครับบอกว่าโจจอห์นสันเป็น player หนึ่งหนึ่งที่โหดที่สุดในยุคของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ อีกทั้งนะครับยังได้รับฉายาว่า ISO Joe ที่มาจากคำว่า Isolation Joe ที่แปลว่าการแยกตัวมาเล่นหรือว่าการเล่นหนึ่งหนึ่งนั่นเองครับ แสดงว่า player คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะเพื่อนๆ เรามาพูดถึง stat ทั่วไปกันบ้างนะครับ โจจอห์นสันนะครับสูง6ฟุต7นะครับหรือว่าประมาณ 2 เมตรนั่นเอง น้ำหนักอยู่ที่ 109 กิโลนะครับผม เล่นตำแหน่ง shooting guard กับ small forward นะครับเขาเพิ่งจะ retire ไปเมื่อปี 2018 นะครับก็ไม่นานมานี้เองนะครับผม เรียกได้ว่าก็ยังถือว่าพอเล่นได้อยู่นั่นแหละ พี่แกติด NBA All Star ถึง 7 ครั้งเลยนะเพื่อนๆ ก็แน่นอนแหละครับเป็น NBA Legend นะเนาะเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าโจจอห์นสันเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ และวันนี้ครับเขาจะแอบเข้าไปเล่นกับผู้เล่นทั่วไปครับและโชว์โหดโดยที่ไม่บอกว่าเขาเนี่ยเป็น NBA player ครับจะโหดจะฮาจะมันแค่ไหนเราไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยเราไปชมคลิปกันเลยครับ คลิปนี้เป็นของ D'Vontay Friga นะครับใครดูจบอย่าลืมไปกดไลค์กด sub ช่อง D'Vontay Friga กันด้วยนะครับ
Joe Johnson is an NBA legend, it's going to be extremely difficult for me to sneak him into this park run.
โอเค มา
Then we have to give Joe a subtle disguise.
These glasses have a camera on them right here, so we'll be able to see your exact point of view as you try and sneak into the crowd.
<laughs>
I hope these joints recording.
เชี่ยลงทุนจัดนะ
And the last thing we need is a distraction. So I called in the internet's shiftiest hooper,
ต้องปลอมตัว
J. Lou.
โจจอห์นสันออกแล้วก็ให้เจลูมาแบบว่าเรียกดึงความสนใจนะครับ เหมือนว่าให้อีเวนต์นี้เกี่ยว กับเจลู
And as long as we stick to our plan, we should be able to successfully the crowd and get Joe up here.
ใช่ไหม โจจอห์นสันจะได้แอบเข้ามา ได้
Check ball, check ball. Are you on? 1, 2, 3.
คือต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเล่นให้เนียนๆไปก่อนใช่ไหมเพื่อน
Oh yeah, Lou.
แล้วเหมือนให้ลูแบบว่าเจลูแบบว่า เล่นกับ
Early.
คนให้คนคิดว่า
Little do any of these people know Joe Johnson is actually
เออเนี่ยอีเวนต์เนี้ย เกี่ยวกับเจลูนะให้เจลูมาเล่นกับคนใน park อะไรอย่าง งี้
walking up here right now,
มาแล้วฮะ
as you guys can see.
คือแน่นอนแหละว่าโจจอห์นสันเนี่ย คนในฝั่งด้านอเมริกาก็น่าจะรู้นะว่าแบบ โอ้โหฟีกาจัดให้ครับ
Come on now. Early,
แต่โจจอห์นสันคือเขาน่าจะดังแหละ
early.
เนาะ
Tell Joe to hurry up if he can, because we're only going to 7.
NBA Legend ครับ เพราะฉะนั้นการปลอมตัวก็อาจจะยากนิดนึงนะ
Yeah, Bruce, go to work, Bruce. Go to work, Bruce. Oh, yeah.
When Joe finally made it into the crowd, we realized our plan was working perfectly because literally nobody noticed him.
มาละ โอ้ตัวโคตรใหญ่
It's safe to say that the game was distracting every single person at the park.
Hey!
But it wasn't time to reveal that Joe Johnson was legitimately hiding less than 100 feet away from everyone.
Is Joe in the crowd? I can't even see him myself.
<laughs>
Good hand. Come on.
Get to Lou. Go to work, Lou. Go to work.
Oh my god เจรู้อะ
Oh, yeah.
The plan was working so well that I didn't even know where he was.
I don't see him anywhere, bro.
<laughs>
He's blending in like crazy. Legit. Get up.
All good fucking money.
Yo, I don't even know where he is.
เจลูคุกโชว์หน่อยไป
Oh my goodness.
เฮ้ ย โอ้โห
Game!
that's tough that's tough
Ew.
J. Lou had successfully distracted the crowd.
Hey, anybody else want to hoop over here? Anybody want to hoop? You do? Hey, come on, bring it in. Hey, we brought 7-time NBA All-Star Joe Johnson. Oh, yeah. Take the hood off, the glasses.
<laughs> มาแล้วครับ อ๋อ เปิดตัวตรงนี้เลยนะฮะ อ๋อ ผมนึกว่าให้เล่นไปก่อน แล้วค่อยเปิดตัวตอนเล่นอีกทีนึง
Joe Johnson in the building. One of the top 50 greatest scorers in NBA history.
ว้าว เชื่อคนลุกเลยฮะ
We brought him outside of the park here in Atlanta, Georgia.
ออ ร่าจริงนะเพื่อน
One more time, make some noise. Yes, sir.
เอ
But the job's not finished, and it was time for us to hoop.
้ มาแล้วครับ เราจะได้ดูแล้วครับว่า NBA player เจอกับคนธรรมดาครับ แล้วคนนี้คือ
Oh!
Wait, no way, this is the first play. Wow, okay,
Tough shot, boy.
first play.
Come on, come on, come on, come on.
<laughs> โอ้โห เขาไม่ใช่แค่ NBA player นะ เขาได้รับขนานนามว่าเป็น ISO NBA player นะครับ เพราะฉะนั้น skill 1-1ของเขา โอ้ my skill 1-1ของเขาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆโอ้โห คือ2 play แรกแม่งเขาเบรก2รอบอ่ะ ป้าปะวะ
He's a toddler.
อีกทั้งนะครับ โจจอห์นสันถ้าผมจำไม่ผิด เมื่อกี้เหมือนตอนต้นเขาบอกอยู่ว่าได้ 20,000 แต้มนะครับ ติด 49 top 49 player ที่ทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA เลยนะฮะ แน่นอนว่าเป็นชื่อ NBA Legend เลยนะครับผม
Get up.
นี่เขาได้ทายมากี่ปีแล้วเพื่อน 7 ปีได้แล้วนะ ยังสบายอยู่เลยฮะ NBA player แม่งแบบว่า different breed จริงครับ โอ้โห เจโรแม่งสุดจริง เอ้ย that's tough.
Hey, that boy moved.
ส่งให้โจบ้างไหมส่งให้โจบ้าง เจโรบอกขอก่อน
Oh my God.
เอ้ย
Oh my.
โอเค
I don't even look.
ผมถามคำหนึ่งตอนเนี้ย ใครใน park แม่งจะมา มันจะมาสู้ตี้นี้ได้วะ
Sick.
ฮะ <laughs> คือจะให้ใครมาสู้ตี้นี้ โอ้โห แต่ละตัวฮะ
I like Buddy. He play hard.
โอ้ยกูดีโอ้โอ้
Shit light.
He compete. He compete. They picking on you, bro. They picking on you.
อยู่ใกล้ฟีก้าไปไม่ได้นะครับ มี quick first มีเขาฟีก้ามันผ่านคนง่ายนะ เว้ย
Why you switch? Why'd you switch? Why'd he switch though?
เฮ้ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
I know you playing great D, and you playing hard.
You pushing off though.
Who?
You.
I got you. Look at the contact you making.
I'm trying to get you in.
Yeah, I know, but you can't be able to initiate contact and don't think I ain't gonna make nothing back. Oh!
มาแล้วครับโจจอห์นสันครับโชว์หน่อยเว้ย นี่ player ธรรมดาครับเอาเว้ย เฮ้ย เอาจริงป่ะเขาไม่ต้อง shifty อะไรมากเว้ยเพื่อนเขาแค่แบบ
Who said sweet?
ดูแค่ขนาดตัว คือมันจบแล้วเว้ยตรงนั้นอะ <laughs> แต่แบบเราก็ amaze ทุกครั้งนะเพื่อนที่แบบ player NBA เขาตัวขนาดนี้แต่ การเคลื่อนไหวเขาเร็วมากแสดงว่าแบบ core strength เขาแข็งแรงมากๆแล้วแบบ ต้องฝึกมากแค่ไหนเพื่อนแบบ เขาถึงคล่องแคล่วว่องไวได้ขนาดนี้เพื่อนดูขนาดตัวฮะ
Talk about a top 50 NBAs. Oh my goodness.
แล้วเร็วมากครับ ตัวใหญ่แค่ไหนก็เร็ว โอ้โห ฟิก้า
Come on, J. Lou bag.
เล่นเหมือนเซนเตอร์แต่เล่นเป็น shooting guard นะครับผมก็โจจอห์นสันเนาะ พอมาเจอกับคนธรรมดาแม่งเหมือนเล่นเซนเตอร์เลยเพื่อน
Give him a bucket. Give him a bucket. Give him a
นะครับเด็กคนนี้ยังไงฮะ เด็กคนนี้ยังไงครับ เฮ้ย อุ้ย
Top. Your ball, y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 our ball.
เอ้ยเว้ยเว้ยเฮ้ย The next J รูปะเนี่ย The next J รูปะเนี่ยเอ้ย เฮ้ย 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 ไม่ธรรมดานะเว้ยเด็กคนนี้นะฮะ เหมือนดูเจรูมาเยอะครับ โอ้โห อุ้ย เออ เจอเจรูของจริงเข้าไป 10-0 แล้วฮะตอนนี้ คือ เอ้ยไม่จะพีคมากนะ ถ้าไม่มีตี้ที่แบบพอสู้ตี้นี้ได้อะจะมันมากอะแต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า No way.
Come on now. Come on now.
โอเค
Game over.
โอเค
It's over.
อ่า ปีกาครับ ไปที่โจจอห์นสันครับ เฮ้ยโอเคเว้ยเว้ยเว้ยโอเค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  ผมขอพูดตรงนี้ก่อน ผมรู้สึกเด็กเด็กคนนี้ทรงแม่งได้ เด็กดูจากทรงเลยเพื่อนคือเรารู้เลยว่าแม่งเล่นแบบเล่นบาสมหาลัยเล่นบาส high school แน่นอน ผมว่าแม่งเก่งพอสมควรเด็กคนนี้ผมว่าทรงได้เลยจริง ผมว่าทรงได้จริง
Off my damn shit.
รอดูรอดู ผมว่าได้ ผมว่าเด็กคนนี้แม่งได้เลย
Come on.
Go to work, boy.
เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเด็กคนนี้ฮะ เอ้ย
Hey, hey,
เอ้ย good D though
that. Go for all nine. All nine.
<laughs>
They don't get the ball.
NBA Legend นะฮะ
Oh, yeah.
ทำอะไรได้ครับ
Oh, yeah.
ล็อกกลับเดี๋ยวล็อกกลับ ดูจากขาเขาเมื่อไหร่ปะขาเขาอะไรเงี้ยคือแบบแน่นมากฮะหมายถึงแบบมันหมายถึงมันแน่นแบบ มันแข็งแรงไงเข้าใจปะแบบมันแน่นอะเจลูฮะ โอ้โห shifty มากครับคนนี้
They want content.
ชิลอยู่เลยนะเจลูนะ
Content, we'll give them content. They want it.
มาแล้วครับ มาโจจอห์นสันเจอเด็กครับเอ้ย lock up หน่อยดิอยากเห็นเด็กเล่นว่ะ โอ้โจจอห์นสันพี่ โอ้ใจร่างกายเลย shifty หน่อยดิวะไปส่งให้เด็กคนนั้นดิโอ้อันนี้คนนี้เล่นก่อนครับ
Oh, yeah.
Come on bro, come on. เออโอ้โอ้โอ้โอเคโอเคเว้ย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 อ๋อ อ๋อ เป็นคนที่แบบ layup ในชีวิตจริงนะ ดังจาก layup ในชีวิตจริงนะครับผมฉะนั้นน่าจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคนนี้ layup แบบโหดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
Show me something better.
โอเคมาแล้วเว้ย เอ้ย come on บอเล่นหน่อยเด้ไอเด็กที่ผมบอกน่าจะโหดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ยอู้ใครวะเนี่ย เฮ้ยเจลุงเอาคืนละจังหวะนี้เฮ้ยให้เด็กคนนั้นเล่นหน่อยดี อยากดูอ่ะ
Show me a lay. I just want a lay. I want what I see on IG.
โอเค โอเค
Hey.
โอ้ว้าวว้าวโอเค โอเค โอเค เฮ้ย handle แม่งได้ว่ะเพื่อน นี่เจรูบอกดูของจริง ดูของจริง โอ้ wait trouble wait trouble wait ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Come on bro, come on, come on, come on. Two hand อ่ะสองมือบนบอลแล้วอ่ะ เจโรรอบนี้ให้เจโรไม่ได้จริงๆรอบนี้ไม่ได้ <laughs> รอบนี้ไม่ได้จริงๆว่ะ <laughs> No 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 มาครับฟีก้าบอกขอโชว์บ้างเงี้ย
5-3, 5-3. Ball in, 5-3.
ให้ไอเด็กมันเล่นบ้างเด้โอ้ยไม่ให้เด็กเล่นเล ย
He wants to give you a bucket, Joe. Go to work.
เอาไว้มาโชว์อีกสักรอบครับคนนี้ เจอ NBA Legend ครับโอ้โห defense นะดู defense ครับดู defense ฮะดู defense นะดู defense ดู defense <laughs> ต้องยอมจริงๆครับไปยิงไว้ลูกแรก
Oh, he like stops in time.
เจลูแม่งสุดจริง เจลูแม่ง ชิลจัดนะ โอเคโอเค อุ้ย Look good D Oh, that's so tough. What?
Right back at him. Don't worry, it's game over. 7-3, 7-3. Come on, Lou. Come on.
มาเจลูบอกขออีกรอบหนึ่งครับ เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย คนนี้บอกคุณรอจังหวะดังมานานแล้ว นะฮะในที่สุดก็ได้ดังก็ดีฮะ ยิงสามด้วยเฮ้ย
Game over. Game time.
โอ้ โห ยิง ไอ
No, no, no. Come on. That's a bucket.
อาจจะตื่นเต้นครับอาจจะตื่นเต้นอาจจะตื่นเต้นนะ
Bro, you ain't getting that. That's going out.
แต่ผมนึกว่าเด็กทรงอย่างนี้แม่งจะ สุดนะแต่เขาไม่ค่อยได้บอลด้วยแหละนะโต้ก็ไม่ได้ฮะ
Game time.
โอ้โดนเลย เขายิงงี้มาเป็นหมื่นมันเป็นแสนลูกแล้วอ่ะ มันก็ธรรมดาที่มันจะลงกันนะเพื่อนเนาะ
Way to work, y'all. Way to hoop, boy. Good job, bro. 30,000 likes on this video. Whoever is the top comment, I will sneak into the next park video. Oh, I'll try my hardest. Give the video like 30,000 likes. And if you're not subscribed yet, we are trying to put out the best basketball content in the world. Besides the next chapter, <laughs> subscribe right now. <laughs>
I'm saying we was at the Morehouse.
Go to work, Joe.
โอเคมาครับต่อกันที่เกม3ครับ
Break him down. Break him down.
โจจอห์นสันเจอคนตัวใหญ่นะรอบนี้
You're gonna have to guard, boy. You're gonna have to guard. I think put him on him.
คมเกิน นะฮะคมเกินจริงๆครับ Lock up! Holy shit, bro.
<laughs> Look at J. Lou's face.
God damn. <laughs>
Yeah!
Another one?
นี่ขนาดเขาไม่ได้เล่นมา 6-7 ปีนะเพื่อนๆ แม่งยังแบบ in form อะ ร่างกายเขาเหมือนยังเล่นในลีกอยู่เลยฮะเขาคือเขาก็ดูแลร่างกายตัวเองดีอะเนาะเพื่อนๆเนาะ Tough. Let's go. Come on.
4-1, 4-1. Ball in.
Joe's mic is back.
He said, I need one back. Don't let him score, Joe.
Ooh, okay. <laughs> เออ กู fake NBA player มาดิวะ กู fake NBA player นะเว้ย กู fake pass เนี่ย โอ้โห เออ no way ทำไมมึงต้องสอกเสียงเพลงวะฮะก็นึกว่าจะลงจริง โอ้โห ตกใจฮะ ไม่มีใครกันเจรูได้สักคนครับเกม เจรูแม่งสุดจริงว่ะ โอเค มาเว้ย พี่บึ้มเราฮะ ดันไปเลย เออ อู้โอ้ no ถ้าเมื่อกี้อู้ถ้าเมื่อกี้ไม่ล้มนะ สวยมากนะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ล้มได้แล้วนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ Good move though. That was good move, man. แหม <laughs> พี่กาบอกมึงหุบปาก โอ้ เฮ้ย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 ฟีก้ามึง handle ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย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  เว้ยฟิก้ามี back อย่างงี้เหรอเพื่อนนี่ผมไม่รู้นะ มันขนาด <laughs> แต่อาจจะไม่ effect คือ ฟิก้าก็เน้น dribble effective ไงเราเลยไม่ค่อยได้เห็นฟิก้าเขาเอ้ยไอ้ what เราไม่ค่อยได้เห็นฟิก้าเขาเล่นอย่างนี้นะเขาเน้นความแบบ simple but effective นะฟิก้านะ เจลูครับ เอ้าโหง่ายเกินนะ พี่ไม่ได้กันเลย อู้เว้ยโดนเหรอ ทิปโดนเหรอ มาครับ โจยอนสันส่งไปที่เจลูครับ เจลูตอนถือบอลน่ะเราเลี้ยงอ่ะแม่งเร็วกว่าผมตอนไม่ถือบอลแล้ววิ่งอ่ะเพื่อน <laughs> คือแม่งเร็วแบบเคลื่อนที่ไปมาเร็วมาก โอ้ โอ้โอเค this guy can ball. เออ เออเออ เออ smooth นะ smooth จริง <laughs> ผมบอกแล้วฮะ ไม่ธรรมดานะครับพี่บึ้มคนนี้ฮะ ใจ ไม่เป็นไร warm up shot warm up shot ฮะ warm up shot อีกเก้าเว้ย อันนี้เขาเล่นถึงกี่แต้มนะ11หรือ10อ่ะจำไม่ได้ Lock up Oh no เฮ้ยคนนี้เหมือนเล่นเป็นอยู่ครับคนนี้เหมือนเล่นโหดอยู่ฮะ ยังไงครับพี่เสื้อเขียวเราครับ Oh that was nice that was nice เจลูฮะ floater ง่ายๆไปครับ Game time ครับ เล่นกัน10แต้ม
Sorry, it had to be you. It had to be you with the Durant shirt. Get up, boy.
<laughs> ทิปลูกเพื่อนออกเหรอเมื่อกี้ ไปครับพี่บึ้มเราเอาหน่อยเว้ย3แต้มจากลูกหนึ่งฮะ เออมาแล้ว ต้องงี้ดิวะพี่บึ้ม เอาเว้ย พิวครับพิว ยิง3ไปด้วยฮะ มาดิ isolation ครับ อุ้ย Ooh, that oh my god. Oh my god. Oh my god. มาครับเกมสุดท้ายแล้วครับของวันนี้ฮะ โจจอห์นสันครับโชว์หน่อยเว้ย <laughs> เออ คือง่ายๆเลยเนาะพี่โจอะ พี่โจจอห์นสันเราครับโฟที่ อายุ43มาหรออันนี้ผมไม่แน่ผมไม่รู้เหมือนกันนะอายุ43แล้วครับ โอ้โหอายุ43ได้ขนาดนี้เลยเหรอพี่ เออ Good pass
You turn your phone light on?
โอ้เชี่ยเจ๋งว่ะ <laughs> ช่วยเปิดไฟให้หน่อยก็มองไม่เห็นนะ แมตช์ชับนี้ยังไงครับ คู่สุดท้ายโหดพอหรือเปล่าวะ
You can get this too. Ah. You got it. Ball in, ball in, ball in. Ball in, ball in, ball in.
มาเล่นต่อเลยครับ เมื่อกี้เหมือนไปโดนคนข้างๆ
Hey, punch that. One, one. Rebound, Joe, all you.
ไม่มีใครกันเจลูได้จริงๆนะเว้ย
It's starting to piss me off.
ทั้งพางเนี้ยทุกคู่เลยฮะไม่มีใครกันเจลูได้จริงๆอะ
That boy little.
แต่ก็เข้าใจได้นะว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยเล่น shifty ในเกมนี้นะครับสำหรับ ISO Joe นะ อาจจะเป็นเพราะว่าอายุเยอะนะครับ ก็เลยเน้นใช้ร่างกายอาจจะแบบคล่องแคล่วว่องไวเหมือนเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าคล่องแคล่วว่องไวมากๆนะสำหรับเขาอะ
Break him down.
ถือว่าโอเคแล้วนะ ถือว่าแบบสุดๆเหมือนกันนะ ร่างกายอายุเท่านี้แล้วทำได้ขนาดนี้ก็สุดแล้วฮะ แต่ก็นะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นเขาใช้ big body นะครับ ก็คือการใช้ร่างกายที่ตัวใหญ่กว่าในการเล่น เป็นข้อได้เปรียบตรงนั้นแทนนะครับ จะไม่ได้เน้นความ shifty อะไรขนาดนั้นแล้วนะ เข้าใจได้ครับ แต่วันนี้เหมือนเรามาดูเจลูเล่น shifty แทนนะฮะ <laughs> แล้วมันคือเจลูแม่งแบบมันก็ไม่ได้จะแบบขนาดนั้น แต่มันก็ชิลของมันอะแต่ความชิลของเจลูแม่งก็ไม่มีใครกันได้นะเพื่อเอาจริงนะฮะ วู้ What the fuck มันยิงลงได้ไงวะเนี่ย
All game.
ไปเกมครับ เอ้าเดี๋ยว10-1นะมันสรุปเล่นกี่แต้มวะเนี่ย อุ้ย นะส่วนใหญ่เขาใช้เล่น big body อาจจะร่างกายเหนื่อยแล้วฮะ <laughs> โอ้ shit <laughs>
Come on, Lou.
ฟีก้า no way อ๋อเหมือนจะล้างไว้ครับเมื่อกี้ไม่ยอมให้ฟีก้าเกมใส่อย่างนั้นนะฮะ Come on man
Come on, you go, you go, you go. Come on, Lou.
หรือกล้าไปเกมฮะจังหวะนี้อู้ มึงไม่ให้กูเกมอย่างนั้นงั้นกูเกมงี้ก็ได้ครับลอดขา สปิน น่าจะให้เกมตั้งแต่ลูกแรก ไม่น่าเลย โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปโจจอห์นสันแอบเข้าไปเล่นกับคนทั่วไปในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับว่าเอาจริงผมก็หวังว่าจะมาเห็นอะไรที่มันแบบว่า ISO เนาะการเล่น ISO ของโจจอห์นสันกับคนทั่วไป การเล่นแบบหนึ่งๆแบบหลอกคู่ต่อสู้ shifty อะไรอย่างนี้แต่ก็เข้าใจได้ว่าเขาอายุ 40 กว่าแล้วนะครับเขาทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเราก็ได้เห็นบ้างแหละแต่ก็ไม่ได้เห็นทั้งหมดนะฮะก็หลักๆจะเน้นการใช้ big body ในการเล่นในวันนี้นะครับหรือว่าการใช้ร่างกายที่ใหญ่กว่าในการเข้าไปสู้กับคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเขามีไซส์ตัวที่ใหญ่กว่าได้เห็นชัดเจนเนาะแต่เข้าใจได้ครับว่าเขาอายุเยอะแล้วนะครับร่างกายเขาอาจจะไม่ได้ฟิตเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเขาทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเราก็ได้เห็น play ที่เขาหลอกคู่ต่อสู้เกือบล้มหลาย play อยู่นะแต่ยังไงคลิปวันนี้ก็สนุกมากครับอย่าลืมไป sub ช่องฟรีก้ากันด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนที่ดูจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ